ดีครับอาจารย์เจตครับ
สวัสดีครับพระพงศ์
ครับ
คุณรัชพลครับ
โอ้โหอาจารย์นะ
ครับผม อาจารย์
ครับ
ไปเข้าพักแล้วนะ
<laughs> ไม่ คือพักโทษแล้วคือเข้าพักเลยนะ
ครับ
นะครับอันนี้มันยังไงมันคือเขาเถียงกันเขาคุยกันเยอะนะเรื่องการครอบงำเนี่ยซึ่งผมก็ไล่เรียงกันแต่ละพรรค
ครับ
<laughs> มาตรา28 29เนี่ยอาจารย์พรบประกอบเนี่ยเข้าข่ายไหมเนี่ย
นี่ โอ้โห เออ
ครับ
อาจารย์ว่าไง
คือ ต้องเรียนอย่างนี้ผมว่า คือถ้าเกิดสมมติว่าเรามองโดยรวมนะครับ
ครับ
ผมก็พูดหลายทีแล้วใครหลายคนก็เคยพูด แต่ตอนหาเสียง ทุกคนก็บอกนะครับอาจจะไม่ถึงทุกคนคนจำนวนมากก็บอกว่าคุณเศรษฐาจะพูดอะไร ไม่ว่าคุณแพทองธารจะพูดอะไร หรือจะมีคุณชัยเกษมมาด้วยหรือว่าจะเป็นคนละพรรคเพื่อไทยพูดอะไรยังไงแบบไหนเนี่ย คนที่เลือกเพราะว่าคุณทักษิณ
อืม
คือนึกออกไหมครับว่ามันเหมือนกับ โรงละครโจหลุยส์
ลงละครโจหลุย
โจหลุยที่หุ่นกระบอกดิอาจารย์
ถึงโจหลุยไม่อยู่ก็มันก็ยังมีความเป็นโจหลุยอยู่อ๋
ใช่ ถูกต้อง ยังไงเขาก็เรียก
อ๋อ
อ
โรงละครโจหลุย
อ่าอ่าอ่า
อืมอืมอืม
นะครับเหมือน บ้านจิมทอมสัน
อ่า
เหมือนผ้าไหมจิมทอมสันจิมทอมสันไม่อยู่
คุณจิม ครับ
นะครับจะพูดยังไงก็แล้วแต่
มันก็เป็นจิมทอมสัน
คนก็ยังมีความรู้สึกว่าทั้งหมดเหล่านี้มาจากความคิดของจิมทอมสัน
อืมเพราะนั้น
แต่พูดก็พูดเถอะสิ่งเหล่านั้นเนี่ย
ฮะ
มันเป็นในทางบวก
อ่า
แล้วบางทีเนี่ย เรื่องที่มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าเรื่องที่มันเป็น ความคิดสร้างสรรค์การออกแบบบางประการเนี่ย
อืม
มันเกิดมาจากพลวัตการพัฒนาภูมิปัญญาของคนคนหนึ่ง
อืม
คนแต่ละคนอาจจะมีความถนัดชัดเจนแตกต่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นพวกลวดลายพวกศิลปะวัฒนธรรมที่ได้ถูกสรรสร้างขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อืม
แล้วบางทีเนี่ยมันอาจจะมีพลวัตเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
อืม
ในขณะเดียวกันก็อาจจะไม่ใช่มันอาจจะคงอยู่ไปแล้วมันจะถูกใช้ไปชั่วกาลแต่เพียงแต่มีการเอาตัวพื้นฐานเดิมมาปรับเปลี่ยน
อืม
นะครับคนจำนวนหนึ่งเนี่ยจะมีความรู้สึกอย่างนั้นกับคุณทักษิณ
อืม
คือยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยึดติดกับคุณทักษิณ
คุณทักษิณนี่เป็น ถ้าเอาสมัยนี้ต้องให้ทันสมัยนี้เหมือนเป็น Soft power นะ ไม่ได้บังคับไงแต่ว่าคนก็ชื่นชม
อ๋อละมุนละมุน
ละมุนใช้อำนาจละมุน
คืออาจจะเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
พูดกันแบบเป็นธรรมนะครับมองในภาพกว้างเนี่ย คุณทักษิณก็เป็นไอตัวพลังละมุนหรือว่าเป็น Soft power ของพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณทักษิณก็เป็น ตัวพลังกระด้างหรือว่า hard power ไปในตัวเองด้วย
อ๋อ
เพราะว่าเวลาลงพื้นที่สามารถที่จะดึงคะแนนได้
อืม
เวลาออกมาพูดคือออกไหมว่าเวลาที่เราพูดถึงพลังละมุนพลังกระด้างหรือว่า soft power hard power เนี่ย มันอาจจะอยู่ในสิ่งเดียวกันผมมักจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้น้ำกับน้ำแข็งนะครับ
อืม อืม
น้ำกับน้ำแข็งเนี่ย สารประกอบเดียวกันคือไฮโดรเจน2ออกซิเจน
อืม
อืม
1นะครับแต่เวลาเป็นน้ำเนี่ยอันนี้มันคือ soft เอาน้ำไปราดใครเนี่ยไม่เป็นไร
อืม
อืม
น้ำก็เปียกมันก็ไม่ได้เจ็บอะไร น้ำปริมาณเดียวกันเนี่ยนะครับ เอาไปทำเป็นน้ำแข็งเอาปาหัวคนหัวแตกนะ
อืม
ใช่ครับ
มันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเหมือนกันคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดสมมตินั่งอยู่เฉยๆแล้วคนรู้สึกแบบเฮ้ยโอ้ต้องคนนี้เลยต้องคนนี้เลยดีใจจังเลยเห็นคนนี้อันนี้ มันจะเป็นลักษณะของพลังละมุนหรือว่า soft power คือมันดูดซึมได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไร
อืม
อืม
นะหรือมันอาจจะมี การขยับขับเคลื่อนนะครับมีลักษณะวิถีทางในการที่จะทำยังไงให้เขาซึมซับเข้าไป
อืม
อันนี้มันก็อาจจะมี
อืม
นะเช่นการพูดคุยกับผู้คนการวางนโยบายแต่ไม่ได้พูด โดยตรงแต่คนคนนั้นเมื่อเห็นเขาพูดคุย เมื่อเห็นเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วซึมซับแล้วอยากจะดูอยากจะทำอยากจะเป็นแบบนั้น
อืม
นะครับพอถึงเวลาอุ้ยเขามาต้องรีบเปิดดู
อืม
พอเห็นเขาทำอะไรทำตามอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหเขาเป็นแบบนี้อยากจะเป็นไอ้นี่แหละมันเข้าไปในตัวโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเฮ้ยมันมาได้ยังไงวะกว่าที่จะรู้ตัวก็คือเฮ้ยมันเกิดว่าเราเป็นซินโดรมละนะครับหรือว่า
อืม อืม อืม
เราเป็น fever เนี่ยแล้วแต่ คือไอ้คนเป็นซินโดรมก็คือแบบโอ้มันขาดมันต้องเจอมันต้องขาดไม่ได้อย่างเงี้ยไอ้คนที่เป็น
อืม
fever ก็คือแบบอุ้ยคลั่งไคล้นะครับไปเจอแล้วต้องแบบรู้สึกแหมมันเต็มอิ่มเต็มแบบเต็มตื้นเหลือเกินอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ในขณะเดียวกันถ้าคนคนนี้พูดออกมานะ เธอไปทำนั่นสิเธอไปทำนี่สิ มันเหมือนการบงการการสั่งการอ่ะ
อืม
นั่นมันจะกลายเป็นพลังกระด้างเป็น hard power ขึ้นมาทันที
อืม
เพราะในคนคนเดียวกันแม้กระทั่งการพูดนะครับหรือว่าการกำหนดวิถีต่างๆเนี่ยมันก็สามารถเป็นได้ทั้ง soft power hard power
อืม
แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ยังไง
อืม
ฮะ
ถ้ามันใช้ในเชิงบวกไม่มีอะไรผิดหรอก แต่อย่างที่ผมบอกนะพอเราถอยย้อนกลับมาที่ผมพูดเรื่องโรงละครโจหลุยส์
อืม
คุณทักษิณยังไงก็คือโจหลุยส์คนทุกคนในพรรคเพื่อไทย ไม่รู้ว่าจะเอาตนลงเป็นทาสนะครับหรือว่ายอมเป็นหุ่นกระบอก แต่ทั้งหมดนะมันถูกชักใยในระดับหนึ่งหมดเลย
อืม อืม
อืม
บางคนเนี่ยอาจจะเอานิ้วเนี่ยนะครับสอดเข้าไปในเชือกแล้วก็ชักใยตัวเองแล้วก็ทักษิณชักใยทักษิณชักใยกูอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจไหมคือผมถึงได้บอกไง
อืม
ไม่รู้ว่ามันถึงขนาดเอาตนลงเป็นทาสหรือเปล่าแต่ว่าบางคนเนี่ยไปติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ บางที
อืม
อืม
ไปหาผู้คนเนี่ยพูดเองก็ได้นะ แสดงทัศนะเองก็ได้นะไม่ต้องปกป้องคุณทักษิณก็ได้นะ
อืม
แล้วก็พูดในความเป็นเพื่อไทยแบบเพื่อไทยที่เป็นพลวัตใหม่จะไม่มีคุณทักษิณเลยก็ได้นะเหมือนพรรคการเมืองในหลายพรรคเนี่ย
อ่า
มันไม่ต้องไปย้อนหรอกว่าใครเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าคนจำนวนมากรู้สึกว่าไม่ได้หรอกถ้าอยู่ตรงนี้พรรคนี้ยังไงก็ชินวัตรยังไงต้องทักษิณก็เลยต้องเอานิ้วสอดเข้าไปในเชือกแล้วก็ชักใยตัวเอง แล้วก็บอกคนเขาว่านี่คุณทักษิณชักใยอยู่
อืม
อืม
ถ้าเกิดคนก็บอกก็มันมือเธอไม่มันมีมือที่มองไม่เห็นของคุณทักษิณอยู่เขาชักใยอยู่หรือไม่เขาก็สอนผมชักใยผมเลยเป็นแบบนี้ มันเป็นเหมือนนั้น
อืม
คือว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
เออ
อืมอืมอืม
อืม
อย่างที่บอกสิ่งที่คนก็เห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ มันก็ถูกครอบงำ
อืม ก็อย่าง
นะครับแล้วเวลาคุณทักษิณพูดอะไรบอกอะไร
คุณทวินว่าเนาะกินน้ำค้างไม่ได้กินหญ้า
อืม
พอคุณทักษิณพูดอะไรบอกอะไรยังไงมันก็เป็นการชี้นำ
อืม
แล้วเวลาที่คุณไปจัดทัพอ่ะเอ้า ให้คุณเศรษฐาวันนี้นะให้นิดเป็นนายก
อืม
เดี๋ยว ให้อุ๊งอิ๊งไปเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
นี่มันก็ควบคุม
อืม
คือไม่ต้องไปหาข้อเท็จจริงอื่นใดเลย
อืม
ข้อเท็จจริงมันชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้ว และถ้าพูดก็พูดเถอะถ้าไปเทียบกับ พรรคก้าวไกลวันนี้ถูกกกต.ยื่น นะครับยุบพรรค
อืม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 
เพราะว่า ไปเสนอ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 112แล้วไปดึงเอาไอ้ข้อเสนอที่เป็นการด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม อืม
ไปขึ้นเวทีแล้วก็ไปพูดในลักษณะว่าตกลงจะแก้ไขหรือยกเลิกไม่รู้ ก็ถูกมองว่าเป็นยกเลิกเพราะว่าคุณพิธาไปพูดว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมแก้ไขตรงนี้ไม่สำเร็จผมจะไปร่วมกับพวกคุณไอ้พวกที่บอกว่าจะไปร่วมเขาเป็นพวกยกเลิกถูกไหมครับ
อืม อ่าอ่า อ่า
อืม
ถ้าลักษณะแบบนี้จะถูกยุบพรรคนะ
ฮะ
เนื่องจากข้อเท็จจริงทุกคนก็ยังเถียงกันอยู่นะว่าไอ้ที่ว่าเป็นขบวนการมันขบวนการยังไงวะ
อืม
ไอ้ที่ว่าซ้อมก่อนบ่อนทำลายมันซ้อมก่อนบ่อนทำลายไงวะ
อืม
ไอ้ที่ว่าด้อยค่ามันด้อยค่าไงวะ ผมว่าคุณทักษิณเนี่ยชัดยิ่งกว่าชัดอีก
อืม
ไม่รู้ว่าจะชัดไปกว่านี้ยังไงที่ทำเป็นขบวนการน่ะโดยมีคุณทักษิณเป็นหัว
อืม อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขบวนการถีบหัวพรรคก้าวไกลส่งเนี่ย
อืม
มันก็เริ่มมาอย่างที่คุณทักษิณเริ่มบอกว่าโอ้ผมรู้ว่ามัน เราแพ้เพราะอะไรเราแพ้เพราะว่าใช้ประดิษฐ์ AI เราแพ้เพราะว่าใช้ปฏิบัติการข้อมูล IO
อืม
เรารู้อันนี้คือกระบวนการเริ่มไง
อืม
กระบวนการเริ่มนะในการเป็นขบวนการ
อืม
เซาะกร่อนบ่อนทำลาย
อืม
เซาะกร่อนบ่อนทำลายอะไรก็ พาพลพรรคเพื่อไทย เซาะคนนั้นแซะคนนี้ทั้งหมดเหล่านี้ถ้าไม่มีอำนาจควบคุมมันทำไม่ได้หรอกครับ
อืม
แล้วสุดท้ายด้อยค่าอะไรด้อยค่าประชาธิปไตยไทย
อืม
ด้อยค่าสถาบันหลักของบ้านเมือง ด้อยค่าสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย ผมว่ามันชัดยิ่งกว่าชัดอีก และแถมไม่พอนะพากันทำผิดกฎหมายด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่แค่ครอบงำชี้นำและควบคุมไปทำในสิ่งที่มันไม่ควรเป็นมารยาท ไม่ดี เป็นจริยธรรมไม่ดีและเป็นความรับผิดชอบที่ไม่ดีในทางการเมือง
อืม
หรืออาจจะพูดไปถึงขั้นว่าไร้มารยาทไร้จริยธรรมและไร้ความรับผิดชอบก็ได้
อืม
นี่ในทางการเมืองนะครับ
อืม
อืม
ครับ
พากันไปทำผิดกฎหมายอีกนะ
อืม
เมื่อวานที่สวก็พูดกันข้อเท็จจริงอยู่ไหน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีก็มาอธิบายถูกกฎหมายหมดเลย
อืมอืม
ผมไม่ได้เป็นคนร่างกฎหมายเองนะอย่างนี้
อืมอืมอืม
อืม
ก็ท่านอาจจะไม่ได้เป็นคนร่างกฎหมายเองแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ดีลลับว่ากัน หลายคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าพลเอกประยุทธ์ ศาสตราจารย์ดร.วิษณุเครืองามอะไรก็ร่างเตรียมไว้อย่างนี้หรือเปล่า ไอ้ดีลลับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อวานวันซืน
อืม
หรือมันอาจจะไม่ได้เพิ่งเกิดแค่เมื่อ6 เดือนที่แล้ว มันอาจจะเกิดมาปี3 ปี 5 ปีแล้วก็ได้มั้ง
อืม
มันอาจจะเกิดมาตั้งแต่ตอนที่ส่งคุณยิ่งลักษณ์ไปต่างประเทศหรือเปล่า
อืม
เขาว่ากันว่าอดีตคสช.ก็ส่งคุณยิ่งลักษณ์ออกไปต่างประเทศไปนิ่มๆสบายๆจับคุณบุญทรงจับคุณภูมิจับคนอื่นๆเข้าคุก แล้วก็มันก็อาจจะมีดีลลับด้วยว่าพวกนี้ พิพากษาไป40-50 ปีมันมีวิถีของราชทัณฑ์เห็นไหมตอนนี้เหลือกี่ปี
อืม
5 ปี 7 ปีอะไรเงี้ย
ฮะ
ทั้งหมดเหล่านี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของดีลลับถูกไหมครับ
อืม
ถ้าทั้งหมดเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของดีลลับการที่คุณทวีลุกขึ้นมาอธิบายว่าเฮ้ยเนี่ยมันถูกกฎหมายหมด
อืมก็รัฐบาลก่อนนะเป็นคนแก้อืมอืม
ชนชั้นใดตากฎหมายก็เพื่อประโยชน์ของชนชั้นนั้นน่ะ
อืมอืม
อืม
ถูกไหมทีนี้พอชนชั้นใดตากฎหมายก็เพื่อประโยชน์ชนชั้นนั้นบรรดาสวทั้งหลายเนี่ยเขาพูดออกมาชัดนะว่าอยากดูข้อเท็จจริง เวลาใช้กฎหมายเนี่ยอย่ามานั่งพ่นข้อกฎหมาย
อืม
อืม
มันเหมือนกับสมมุตินะครับว่าวันนี้เราไปเรียนกฎหมายไหนก็แล้วแต่อาจารย์ก็มานั่งพูดข้อกฎหมายฟังข้อกฎหมายไปนี่ เราจะใช้กฎหมายไม่เป็นหรอก เพราะกฎหมายทุกฉบับมันต้องปรับกับข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
อืม
ข้อเท็จจริงเกิดมายังไงถูกไหมครับ
อืมอืม
ครับ
แล้วจะปรับข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายเข้ากันหรือปรับข้อกฎหมายเข้ากับข้อเท็จจริงยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาถามคือข้อเท็จจริงอยู่ไหนใครป่วย
อืมป่วยไหม
อะไรคือพยานหลักฐานที่ว่าป่วย
อืม ก็
แล้วถ้าเกิดสมมติป่วยหนักหนาขนาดนั้นจริงเนี่ย
ฮะ
เป็นหมอหัวโต
อืม
เกิดใหม่มารักษา หรือว่า ไปสวดคาถาพ่อปู่ชีวก
อืม อืม
ตลอดระยะเวลาที่อยู่เนี่ยโอ้180 วันสาธุสวดตลอด
อืม
นะครับสมาธิดีมากเลย รักษาตัวเองแล้วก็หายเลย
อืม
มันมียาแผนไหนคนมันโคม่าคนมันขนาดพังภาพพังงาบพังงาบจะตาย
อืม
ฮะ
อืม
มันลุกขึ้นมาเดิน ไปทั่วตลาด ภายในระยะเวลา5-6 เดือน
อืม
เพราะฉะนั้นสวเขาถึงได้พูดมันไม่มีข้อเท็จจริง
เอ็นเปื่อยยุ่ยเนี่ยนะอืม
ตัวไอ้เปื่อยยุ่ยเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเอ็นเปื่อยยุ่ยคุณรัชพลเราเตะฟุตบอลเนี่ยนะ
ฮะ
อย่าว่าแต่เอ็นเปื่อยยุ่ยเลย
ฮะ
เอ็นยืดเอ็นฉีกเอ็นขาดก็จะตายแล้วเดินก็
อืม
อืม
ลำบากแล้ว
ใช่ครับ
อืมอืม
ถูกไหมครับนี่
ฮะ
ถูกครับ
เอ็นเปื่อยยุ่ยคือเอ็นเปื่อยยุ่ยลองนึกสภาพสิมันแบบมัน ไม่ตายวันนี้ก็ตายพรุ่งนี้ ทีนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณทักษิณได้พาพรรคเพื่อไทย
ฮะ
ไปทำในสิ่งที่เป็นการชี้นำการครอบงำการควบคุมทางการเมืองแต่ไม่พอชี้นำครอบงำควบคุมให้ทำผิดกฎหมายกันอีกเนาะ
อืม อืม
ถ้าไม่ถูกยุบพรรคเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่เป็นธรรมกับพรรคอื่นอ่ะผมว่าถ้าเกิดสมมติว่าตอนนู้นพรรคอนาคตใหม่
อืม
เขาแค่ไปยืมเงินคุณธนาธร
อืม อืม
แล้วผมฟังทั้งหมดผมก็ไม่ได้เห็นว่าเงินที่คุณธนาธรเอามาให้ยืมเนี่ยมันเป็นเงินผิดกฎหมายเงินสีเทามาจากไหนนะ
ก็เงินเขาอ่ะเงินกงสีเออ
ก็เงินเขาแต่ปรากฏว่าพอยืมไปเสร็จปุ๊บเงินกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายเอายุบพรรคเขานะ
อืม
อืม
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่ว่ากันว่า เงินที่มันเข้าบริษัทมันเข้ายังไง แล้วคุณศักดิ์สยามในฐานะที่เป็น คนที่อยู่ในบริษัทนั้นโอนหุ้นไปไอ้คนที่รับโอนหุ้นไปก็เอาเงินมาบริจาคคุณศักดิ์สยามฐานะเลขาพรรค
อืม อืม
รับเงินมา
อืม
แบบนี้ไม่เงินผิดกฎหมายเหรอถ้าเทียบกับพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้น
อืม อืม
ไม่ยุบพรรคเพื่อไทยเหรอ
อืม
ในเมื่อพรรคภูมิใจไทยทำแบบนี้ก็บอกว่าจะยุบเขาถูกไหมครับ
อืม
ครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยอ่ะไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดผมก็ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลเพราะเหตุ เซาะกร่อนบ่อนทำลายด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทำงานเป็นขบวนการ
อืม อืม
มันต้องยุบพรรคเพื่อไทย
เพราะอาจารย์กำลังจะบอกว่าทั้งหมดก็เป็นกระบวนการเหมือนกันการเอาคุณทักษิณกลับมาไม่เข้าคุก
เพราะอย่างที่ผมบอก ทั้งหมดเป็นขบวนการเหมือนกัน ถูกต้อง
พ้นโทษพักโทษใช่ไหมฮะอืม
ใช่ และผมว่าความชัดเจนนะพรรคก้าวไกลอาจจะชัดมาก
อืม
ในส่วนของมุ่งตรงไปที่สถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
แต่ผมว่าคุณทักษิณก็ชัดมาก ที่มุ่งตรงไปทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
อืม
คุณทักษิณนี่ใหญ่กว่านะคุณทักษิณนี่3สถาบันหลักของบ้านเมืองเลยนะ
อืมกระบวนการยุติธรรมก็เสียหายอืม
แล้วเป็นคนที่ชี้นำพรรคเพื่อไทยให้ทำ
อืม
ครอบงำพรรคเพื่อไทยให้ตาม
อืม
แล้วก็ควบคุมพรรคเพื่อไทยให้เดิน
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ไม่ยุบพรรคจะทำอะไรอ่ะ
อืมแต่ใครจะเป็นคนร้องใครจะเป็นคนดำเนินการล่ะ
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าสส ก้าวไกลยังมีขืนอยู่เนี่ยนะครับ ก็ร้องมาดิ
อืม
ถ้าคุณจะลุกขึ้นมาแต่บอกแค่ว่าทำไมพวกมันจะต้องมายุบฉันเนี่ย
อ่า
ถ้าคุณทีคุณร้องคุณศักดิ์สยามคุณยังร้องกันเลยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ร้องคุณศักดิ์สยามมันก็มาจากก้าวไกลเขาร้องถูกไหม
ฮะ
ก็ร้องเพื่อไทยสิ
อืม
พรรคภูมิใจไทยอ่ะจริงๆเขาไม่เคยถีบหัวคุณสมเลยนะ
อืม
แล้วถ้าพูดก็พูดเนี่ยคุณก็ไปกระทบเขาก่อนนะ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดคุณวิโรจน์ตอนที่ไปขอบคุณคนทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะเดี๋ยวไล่ไอ้หนูไปอยู่กับไอ้แมลงสาบเลย
อืมอืมอืม
คุณเล่นเขาก่อนนะ
อืมอืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพรรคเพื่อไทยอ่ะ ทำไมคุณส่งนะ
อืม
เขาด้อยค่าคุณเขายิ่งกว่าด้อยค่าคุณนะเขาเรียกคุณ
อ่า
ไอ้หนู
อ่า
ไอ้หนูแบบไม่ใช่โทษนะไม่ใช่ชื่อใครบางคนนะ แบบ
ทำทำ
เด็กเอ้ยถ้าเกิดเราเคยอ่านถ้าเราเคยอ่านสามก๊กอ่ะ
ฮะ อืม
คุณพัฒพงศ์คุณรัชพลเคยอ่านสามก๊กไหม
ฮะ
เคยครับ
ตอนที่ขงเบ้งจะทำให้ลกเจ๊กดูแบบมึงกระจอกอ่ะ
อืม
อืมอืม
ขงเบ้งบอกลกเจ๊กนี่หรือเมื่อยังเด็กเคยลักส้มเขาเอาไปให้มารดา
อ่า
คือตอนมึงเด็กๆเนี่ยกู
อืม
อืม
ก็รู้แล้วว่ามึงทำอะไร
อืมอืมอืม
อืม
ไปฝีปากจะกล้าแข่งกับกูเหรอไอเด็กเมื่อวัน
อื
ส้มขโมยเขาไปให้แม่
ม อืม
อืมลกเจ๊กนะฮะ
นั่นแหละ
อืม
พรรคเพื่อไทยทำกับพรรคก้าวไกลแบบนั้นลกเจ๊กเหรอคือก้าวไกลเมื่อยังเด็ก
อืม
อืม
หาเอาส้มไปให้มารดา
อืม
คือตัวเองด้วยซ้ำไป
แล้วทำเป็นไม้ขันหมากด้วยเนอะ
เออ
อืม
อืม
ถูกไหมแล้วทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคุณพิธาเราจะรู้สึกยังไงนายกว่าวไปที่ไหนกันนายกว่าว
อืม
วันนี้ขนาดจะไปดูบอลคนยังบอกว่าอย่ามานะไอ้นายกว่าว
อย่าไป
อืมอืมอืม
เฮ้ยมันเจ็บใจนะ
อืมอืมอืม
อื ม
แต่ไม่ใช่ว่าเอาความเจ็บใจมาเป็นที่ตั้งนะ
อืม
ครับ
เอาบทบัญญัติของกฎหมายและเอาข้อเท็จจริง
น่ะ
มาจับกันแล้วก็ไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยซะหรือ
อืม อืม
วันนี้เราพูดกันละคนก็พูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองถูกไหมครับ
อืม
กฎหมายเขียนเอาไว้นะกฎหมายกกต.เขียนเอาไว้ ถ้ากกต.พบเห็น หรือมีเหตุอันควรเชื่อถูกไหมครับ
อืม
ก็กกต.ก็ต้องไปดำเนินการ
อืม
อืม
ยุบพรรคเพื่อไทย
อืม
กกตเห็นไหมอาจารย์
ผมว่ากกต.วันนี้ก็เห็นแต่ว่าอาจจะยังไม่ลงใจ
อืม
ฟังพวกเราแล้วอาจจะไม่รู้ว่าฟังพรรคเพื่อไทยบ้าบอหรือว่าเจนบ้าบอกันนี่คุณก็ยังงงๆอยู่
เออ
แต่อาจจะ
เขาก็
เออ
เป็นอย่างนั้น
เขาก็จะ กลับมาว่าแบบมันไม่มีหลักฐานพยานชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืมอืมอืม
แล้ว
ฮะ
เซาะกร่อนบ่อนทำลาย ด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
ทำเป็นขบวนการ
เออ
หลักฐานมันมี มากไปกว่าคุณทักษิณทำครับผมว่าคุณทักษิณทำหลักฐานมีมากกว่าพรรคก้าวไกลเยอะแยะเลยนะ
เออคืออาจารย์กำลังบอกว่าถ้าเทียบกรณีกันอันนั้นก็เอา
แต่ผมก็
เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์มาเรียงร้อยต่อกัน
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ถ้าเป็นกร
ถูกต้องที่ผมมาเห็นด้วย ครับ
ณีคุณทักษิณก็ถ้าเอาเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มาเรียงร้อยต่อกันมันก็จะเห็นว่ามันมีการทำเป็นกระบวนการเหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่ครับผมเนี่ย
อืม
เออ
เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญนะในการร้อยเรียงและอธิบายในกรณีก้าวไกล
ฮะฮะ ฮะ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 
แต่ผมกำลังบอกว่าของคุณทักษิณชัดกว่าอีก
อืม
และไม่ใช่แค่สถาบันพระมหากษัตริย์ของคุณทักษิณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครบถ้วนเลย
อืม อืมอืม อืมอืม
อืมอืม
ถูกไหมครับ
อืม
อืม
และทำผ่านพรรคเพื่อไทยนะคือประเด็นอย่างนี้เพราะเดี๋ยวคนจะมาเถียงว่าก็คุณทักษิณทำคนเดียวเกี่ยวอะไรไม่ใช่ทำผ่านพรรคเพื่อไทย
อืมอืม
เพราะว่าบรรดาขบวนการที่ว่าเนี่ยเวลานายกนั่งรถ ที่เป็นรถประจำตำแหน่งไปบ้านจันทร์ส่องหล้าหาคุณทักษิณเนี่ยนะครับ
ฮะ
ท่านด้อยค่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เรียบร้อย
อืม
ท่านปฏิญาณตนต่อหน้าผู้ใด
อืม
และการปฏิญาณตนแบบนั้นเนี่ย จริงๆที่มาเนี่ยถ้าเป็น บรรดาชาติที่เขาเชื่อในศาสนาเทวานิยมก็คือส่งตรงลงมาจากพระเจ้า
อืม
ถ้าศาสนาอาเทวานิยมเช่นศาสนาพุทธก็คือว่ามันเป็นการทำกรรมดีปฏิญาณตนที่จะประกอบกรรมดี
อืม
ถ้าเป็นชาติก็คือฉันปฏิญาณต่อคนในชาติ ฉันจะดูแลชาติบ้านเมืองนี้คุณเอารถประจำตำแหน่งไปหาคุณทักษิณเท่ากับว่าคุณทำเป็นขบวนการด้อยค่าเซาะกร่อนบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เรียบร้อยแล้วคุณเอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตำแหน่งพระราชทานนะ
อืม อืม
อืม
แล้วไปหาคุณทักษิณซึ่งละเมิด ขัดพระบรมราชโองการ
อืม
คุณทำแบบนี้ได้ไง
อืม
และต่อให้คุณแพทองธารเป็นลูกสาวไปเดินกับคุณทักษิณฟังคุณทักษิณชี้นู่นชี้นี่คุณต้องแยกหมวกให้ออกนะ
อืม
ทำในเรื่องเป็นลูกสาวเป็นแบบนึงไปพูดกันในเรื่องครอบครัว
อืมหัวหน้าพรรค
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติพูดกันเรื่องพรรคอย่ามาบอกว่าเป็นพ่อเป็นลูกอะไรกัน เพราะครั้งหนึ่งเราเคยไปบอกว่าพวกสนชเอาพ่อเอาแม่เอาลูกเอาหลานเอาอะไรอย่างนี้
อืมอืมใช่
มาเป็นผู้ช่วยมาเป็นอะไรอย่างนี้ไม่ได้เพราะสถานะมันคือพ่อแม่ลูกกัน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณใช้สถานะนี้เขาเป็นหัวหน้าพรรคคุณจะไปชี้เธอทำนั้นทำนี่จะมาบอกเป็นพ่อลูกกันไม่ได้
อืม
คุณต้องแยกให้ออกถ้าแยกไม่ออก ชี้นำครอบงำควบคุม
อืม อืม
ยุบพรรค
อืม
อืมอืม
ถึงแม้ยุบพรรคมันจะได้ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าคนจากพรรคเขาก็ต้องกระจายไปอยู่พรรคอื่นกัน
อืม
มันจะมีการเซตรูปแบบการเมืองใหม่ยิ่งถ้าเกิด3พรรคที่ถูกยุบหมดนะก้าวไกลภูมิใจไทยเพื่อไทยเดี๋ยวมันจะต้องมีการเซตรูปแบบการเมืองใหม่
โอ้
แล้วมันก็จะมี
อืม
โห
ช่องให้พรรคอื่นๆเนี่ยเขาเริ่มตัว
อือหือ
และประชาชนก็ขอให้คิดเถอะมีสติให้มากดูซิว่าต้องยอมให้คนแบบนี้ผู้ที่ผู้ยำทั้งขนาดนี้หรอ
อืม
อืมอืม
ไอ้คนที่เป็นแฟนจนกระทั่งแบบโอ้เหมือนเอาเข้ามาสิงร่างแล้วนี่ก็คงพูดยากอ่ะ จำนวนหนึ่งที่แบบตื่นรู้คนจำนวนหนึ่งที่เริ่มรู้เริ่มเห็นว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้หรอกก็
อืม
ช่วยกันเปลี่ยนเถอะ
อืม
อืม
เพราะว่าการเมืองจะดีมันดีได้ด้วยประชาชนช่วยกันนะครับ
ครับ
อย่าไปหวังกับนักการเมืองเลย
อืม อย่างอื่นนี่ไม่มีทางเลยเนาะอาจารย์อืมอืม
อืม อืมอ้าวเราดูจะมีใคร
ที่อาจจะไม่ถึงขนาดว่าไม่มีทางแต่ว่าก็ยากมาก
อืม
อืม
ถึงขนาดใกล้เคียงความไม่มีทาง
<laughs> ได้ครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์เจตครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
อืมครับ
อ้าวก้าวไกลขยับหน่อย
อือหือนะฮะยุบมันทั้งสามพรรคเลยนะ
อ่ะให้มันรู้แล้วรู้แรดไป